สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่คลิป Speed Build ของเรากันอีกแล้ว เย้ ในวันนี้ของเราเนี่ยก็จะมาในสไตล์ของบ้านที่เป็นบ้านริมทะเลกันนะคะ ตามที่ทุกคนได้เห็นเลยตอนนี้เราก็กำลังสร้างบ้านอยู่ในเมือง sulani ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าเมือง sulani คืออะไรนะคะ เมือง sulani ก็คือเมืองหนึ่งใน The Sims สี่ นะคะ ก็เป็นเมืองที่มากับภาค Island Living นะคะ ก็คือจะเป็นเมืองที่เป็นเกาะทะเลอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสวยมากแบบก็ตามที่เห็นเลย ทะเลแบบในแบบอุดมคติ เป็นทะเลที่สวย เป็นทะเลที่เมืองไทยก็มีนะ เอาที่จริงแล้วแต่ว่าก็ต้องไปไกลหน่อยแบบภาคใต้อะไรอย่างเงี้ย ถึงจะเห็นทะเลที่น้ำใสขนาดนี้ได้นะ แต่ก็ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจจะไปไหน แล้วก็ช่วงนี้โควิดด้วยนะคะ ก็อยู่บ้านแล้วก็เล่น The Sims นะคะ ก็ <laughs> ซื้อภาค Island Living มาเล่นนะคะ ก็จะได้เจอกับทะเลที่หน้าตาสวยงามขนาดนี้ อันนี้เนี่ยก็เป็นเอ่อที่คุณผู้ชมคนหนึ่งขอมาว่าอยากให้สร้างบ้านริมทะเลนะคะ เราก็เลยจัดให้เลยโดยการสร้างบ้านริมทะเลให้ บ้านอันนี้เนี่ยเป็นบ้านที่เราได้แรงบันดาลใจมาจากการที่เราไปเที่ยวจริงๆนะ คือเราเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวทะเลมาก แล้วล่าสุดไม่ใช่ล่าสุดล่าสุดไปไม่ใช่ที่นี่ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีครั้งหนึ่งที่ไปแล้วได้ไปนอนโรงแรมที่เป็นวิลล่า วิลล่าก็คือบ้านเป็นหลังๆที่ไม่ใช่โรงแรมแบบห้องที่เป็นติดๆกันอะไรเงี้ย เราก็เลยเอาต้นแบบของวิลล่าหลังนั้นนะคะมาทำ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยวิลล่าหลังนั้นด้วยความที่มันเป็นที่พักที่อยู่ในโรงแรมอะเนาะ มันก็จะไม่ได้มีพวก เตาทำกับข้าวหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ห้องรับแขกแบบจริงๆจังๆอะไรเงี้ย แต่ว่าลักษณะของตัวบ้านเนี่ยมันก็จะหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้ ก็คือจะแยกเป็นสองหลัง หลังนึงจะเป็นพื้นที่ของ living area ที่เราไปอ่ะมันจะเป็นแค่พื้นที่นั่งเล่นแล้วก็มีทีวีแค่นั้นเอง แล้วก็อีกหลังนึงก็จะเป็นห้องนอนเลยที่มีห้องน้ำอยู่ข้างในตัว ซึ่งเราก็พยายามที่จะเอาอันนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างบ้านหลังนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ซิมอ่ะไม่สามารถเข้ามาอยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ได้จริงๆใช่ไหมคะ เพราะว่าการที่ซิมจะมาอยู่ในบ้านได้เนี่ยมันก็จะต้องมีห้องครัวด้วย เราก็เลยทำการดัดแปลงพื้นที่ในส่วนของไอตัว living area ไอบ้านทางด้าน ซ้ายมือที่ทุกคนกำลังเห็นน่ะ ให้กลายเป็นพื้นที่ที่มีทั้งเอ่อ ห้องรับแขก ห้องกินข้าว แล้วก็ห้องครัวด้วยเลยนะ ซึ่งออกมาเนี่ยหน้าตาก็สวยมากเลย เราก็รู้สึกพอใจมากเลย คือด้วยความที่เราเป็นคนชอบบ้านริมทะเลอยู่แล้ว มัน มันเป็นอะไรที่น่ารักอะทุกคน คือมันแบบมันน่ารักอะ แล้วพอเราทำบ้านหลังนี้ใช่ไหมคะ การตกแต่งส่วนใหญ่ของบ้านหลังเนี้ย เราก็จะใช้เป็นสีขาว ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เข้ากับทะเลมาก นึกถึงทะเลแล้วก็เราก็จะรู้สึกถึงอะไรที่แบบว่า สดใสอะ รู้สึกถึงอะไรที่มันแบบขาวสะอาดนิดนึงอะนึกถึง summer อะไรเงี้ย การตกแต่งมันก็เลยออกมาจะเป็นแบบทำนองนั้นซะเป็นส่วนใหญ่นะ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยใช้เวลาสร้างไม่นานเลยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ มันเป็นบ้านแค่ชั้นเดียว มีหนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำ แล้วก็มีหนึ่งห้องนั่งเล่น มันก็เลยไม่ได้ใหญ่อะไรมาก จริงๆแล้วเราอะอยากทำสระว่ายน้ำให้บ้านหลังนี้ เพราะว่าวิลล่าที่เราไปเข้าพักที่เป็นต้นแบบของบ้านหลังนี้ค่ะ มันจะมีเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วย แต่ว่าเราไม่ได้สร้างสระว่ายน้ำส่วนตัวเข้าไป เพราะว่าเราไม่สามารถสร้างสระว่ายน้ำในทะเลได้ ซิมมันไม่ยอมให้เราสร้างนะ เราก็เลยต้องทำเป็นสระว่ายน้ำหลอกๆ คือเราก็แค่ตัดพื้นมันออกไป แล้วก็กลายเป็นว่ายน้ำในทะเลไปเลย ซึ่งทำไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ทำออกมาแล้วมันก็รู้สึกสบายใจดีนะคะ ก็ประมาณนั้น อันนี้ก็คือเรากำลังพยายามทำห้องน้ำอยู่ ซึ่งห้องน้ำอันนี้เนี่ย บอกเลยว่าน่ารักมาก แล้วก็เป็นห้องน้ำที่ค่อนข้างขนาดใหญ่นะ ห้องน้ำอันนี้เราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากวิลล่าที่เราไปเข้าพักเหมือนกัน คือมันวิลล่าที่เราไปเข้าพักใช่ไหมคะ ห้องน้ำอ่ะ คือเปิดประตูห้องเข้าไปก็จะเจอห้องน้ำเลย จะเป็นอ่างล้างมืออะไรเงี้ย แล้วก็ต้องเปิดประตูเข้าไปอีกทีเพื่อที่จะได้เข้าไปเจอกับ พื้นที่ของชักโครก แล้วก็ shower แล้วก็ bathtub อะไรเงี้ย แต่ว่า layout อะไรเงี้ยก็เราทำออกมามันก็คล้ายๆกันนะ ดูแล้วก็คิดถึงวิลล่าที่เราไปเข้าพักคือแบบมันดีมากเลย เออ มันก็ออกมาน่ารักประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของห้องนอนเราพยายามทำอะไรแบบที่เราไม่ค่อย ที่จะทำนะ เพราะว่าเราก็อยากทำอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมที่เราทำตามปกติด้วยการใช้สีชมพู คือเราเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องของการใช้สีชมพูมากเท่าไหร่ แต่เรารู้สึกว่าสีชมพูที่เป็นสวอชของไอตัวภาค Island Living อ่ะมันน่ารักมากเลย เราก็เลยเอามาใช้นะคะ ก็จะเป็นเตียงที่สวอชสีชมพู แต่ว่าส่วนมากในห้องอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะใช้การตกแต่งที่เป็นสีขาวนะ เพราะว่ามันน่ารักดีตามที่เราบอกไปแล้ว แล้วก็ในบ้านหลังนี้ มีกิจกรรมที่เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะกิจกรรม entertain ที่แบบว่าครบถ้วนนะ ก็มีนั่นอะอะไรนะ ทีวี เออ มีทีวี สวยงามสบายใจหายห่วง แล้วก็มีพื้นที่แต่งตัวมีกระจกอะไร สามารถย้ายซิมของคุณเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้เลย ในบ้านหลังนี้ส่วนมากเนี่ย อืม เรา ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องใช้แพ็คอะไร เราก็สร้าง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 ไป เราก็เลยใช้แพ็คค่อนข้างเยอะในบ้านหลังนี้ แต่ว่า มันก็ออกมาน่ารักดีนะคะ คือห้องนอนเนี่ยเป็นส่วนที่เราชอบมากที่สุดเลย เพราะเรารู้สึกว่ามันแปลกอะ คือเราไม่ค่อยจะได้ทำ บ้านที่มันเป็นลักษณะ ที่มีห้องนอนแบบนี้สักเท่าไหร่ คือไม่เคยทำเลยดีกว่า แล้วก็การที่ทำห้องนอนแยกออกมาเป็นบ้านหลังนึง ตัดกับพื้นที่ living area อะไรเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่เราก็ไม่เคยทำมาก่อน ก็ได้ทำก็รู้สึกดีมากเลยนะ โอ้ย แล้วก็ผ้าม่านอันนี้น่ารักมาก ผ้าม่านจากภาค Island Living ไงนั่นแหละ ก็เป็นสวอชสีชมพู ซึ่งแบบว่าเข้ากับเตียงนอนมากๆเลย เรารู้สึกดีมากๆเลย <laughs> แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ living area ที่เราเล่าให้ฟังว่ามันแยกออกมาจากห้องนอนใช่ไหมคะ ก็ต้องเดินข้ามฝั่งมานะ ถ้าเกิดว่าซิมคุณนอนอยู่แล้วหิวข้าวตอนกลางคืนอะไรเงี้ย ก็รบกวนเดินออกมาทางด้านฝั่งนี้เพื่อมาหยิบหาอะไรกิน ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ห้องครัวที่มีพื้นที่นั่งกินข้าวอยู่ในตัวเลย ไอตัวบ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็น open floor plan มาก ก็คือพื้นที่เปิดถึงกัน ไม่ได้มีประตูปิดกั้นยกเว้นห้องน้ำไว้นะ เผื่อว่าคุณเข้าห้องน้ำแล้วมันจะรู้สึก <laughs> อับอายนิดหน่อยนะ ถ้าเกิดว่ามีใครมานั่งมองอยู่อะไรเงี้ย ก็คงจะไม่ดี ก็ขอให้มีประตูปิดไว้หน่อย นั่นแหละ อืม เราก็ไม่ได้แต่งห้องนี้เป็นสีชมพู เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราใช้สีชมพูเยอะไปมันจะ มันจะเยอะเกินไปอ่ะ <laughs> พูดวนๆไปวนๆมาไหม นั่นแหละ เราก็เลยเลือกใช้ ห้องโทนสีนี้เป็นโทนสีที่มันอบอุ่นขึ้นมาหน่อย ก็คือแบบสีส้มสีเหลืองอะไรเงี้ย มันก็ให้อารมณ์แบบ tropical ดี tropical คืออารมณ์เหมือนอยู่บนเกาะ หรือว่าอยู่ใน เขตโซนร้อนอะไรแบบเนี้ย มันก็น่ารักดีนะคะ เอ่อ เรา ชอบพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้มาก เพราะว่ามันให้ความรู้สึกว่ามันเป็นแบบ มันเหมือนเป็นบ้านที่แบบว่าอบอุ่นนะ ถึงแม้ว่ามันจะคับแคบ แต่ว่ามันก็แออัดยัดเยียด เอ๊ะ มันคับแคบ แต่ว่ามันก็อบอุ่น เออ คือเหมือนกับว่าก็พื้นที่มันก็น้อยนะ แบบเราวางอะไรไปนิดนึงมันก็เต็มแล้ว มันก็เลยดูเบียดเบียดกันไปนิดนึง แล้วเราก็ใช้โต๊ะกลางของภาค Tiny Living เข้ามาใช้นะ แล้วเราก็ย่อส่วนอันนึงให้กลายเป็นอันเล็กอันนึง แล้วก็อันใหญ่อันนึง แล้วก็เอามาวางซ้อนกัน มันก็ออกมาน่ารักดี แล้วเราก็ใส่ bookshelf เข้าไปด้วย เพื่อที่ซิมของคุณจะได้มีอะไรทำ เมื่อยามว่างมาถึงนะคะ ก็ออกมาดูดีใช้ได้เลยทีเดียว เราก็ทำการตกแต่งนู่นนิดนี่หน่อยให้บ้านมันดูไม่โล่งเกินไปนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำใหญ่นะ เป็นห้องน้ำรวม ซึ่งแบบว่าใหญ่มาก คือในห้องน้ำห้องนี้ก็มี เอ่อ อะไรที่ทุกคนสามารถใช้ได้หมดเลย ทั้ง shower ฝักบัว เอ่อ shower ก็คือฝักบัว แล้วก็ bathtub ก็คืออ่างอาบน้ำ แล้วก็เราก็ทำการตกแต่งให้มันดูเหมือนกับว่าบ้านนี้มีคนอยู่อาศัยจริงๆนะจ๊ะ ไม่ใช่ผีหลอกนะจ๊ะ อะไรเงี้ย แล้วก็ใส่ต้นไม้เข้าไปด้วย เพราะว่ามันช่างดูน่ารักอะไรขนาดเนี้ย ทุกอย่างแก้ไขได้ด้วยต้นไม้นะคะทุกคน มันจะดูดีขึ้นมามากๆเลยทีเดียว แล้วตอนนี้นี่เองเราก็เริ่มขยับเขยื้อนออกมาข้างนอกตัวบ้านแล้วนะคะ เพื่อที่จะมาตกแต่งด้านนอกนิดหน่อย ตรงนี้เป็นระเบียงที่ติดกับห้องนอน เราก็ใส่พื้นที่นั่งเล่นเข้าไปนะ แต่ว่าบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เราไม่ได้ใส่คอมพิวเตอร์เข้าไป แต่ว่าเราก็ใส่กิจกรรมที่เพิ่ม skill ให้ซิมเข้าไป อย่างหนึ่งก็คือเราใส่ ไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ easel อืม เออ ที่วาง ที่วาง ที่วางเอาไว้วาดรูปอะ <laughs> เออ นั่นแหละ เอาไว้ให้ซิมของคุณด้วย เผื่อที่ว่าเวลาซิมของคุณว่างก็ paint รูปแล้วก็มองวิวทะเลที่สวยงามออกไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ควรจะเป็นสระว่ายน้ำตามที่เราเล่าไปตอนแรก แต่ว่าเราไม่สามารถสร้างสระว่ายน้ำบนทะเลได้ เราก็เลยต้องตัดพื้นมันออก แล้วก็สมมุติว่ามันเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ทั้งที่จริงมันก็คือพื้นทะเลนั่นแหละ ก็ไม่มีอะไร ตรงนี้มันเป็นแค่เหมือนเป็นระเบียงเล็กๆที่เปิดให้ทุกคนกระโดดลงเล่นน้ำได้ ถ้าเกิดว่าคุณโหลดบ้านหลังนี้ไปเล่น มันก็เลยด้วยความที่มันเป็นระเบียงเล็กๆอะเนาะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรมาก แต่ว่าเราใส่กิจกรรมที่ซิมของคุณน่าจะชอบไป เพราะเราก็ชอบเหมือนกัน นั่นก็คือการอาบแดดค่ะทุกคน เราใส่เออ lounge chair ไปสองตัวก็น่ารักดีนะคะ เราก็อยากจะใส่ทักสามตัวอะไรเงี้ย แต่ว่าพื้นที่มันไม่พอ เราก็เลยใส่ได้แค่สองตัวนะคะ <laughs> ก็ตามนั้นไป แล้วเราก็เริ่มออกมาแต่ง ด้านหน้าของบ้านแล้ว อืม เราตกแต่งบ้านหลังนี้ landscape ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าพื้นที่ครึ่งหนึ่งของบ้านนะมันอยู่ในน้ำไปแล้ว ด้วยความที่พื้นที่ครึ่งหนึ่งของบ้านนะมันอยู่ในน้ำไปแล้ว มันก็ เราจะเอาต้นไม้ไปใส่ในน้ำมันก็ไม่ถูกอะเนาะ มันดูไม่ค่อยเหมาะสมกันเท่าไหร่ เราก็เลยมีพื้นที่แค่นิดเดียวในการที่จะทำ landscape เอง เราก็พยายามมองต้นไม้ด้านนอกอันอื่นด้วยว่าต้นไม้รอบๆตัวบ้านเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง แล้วเราก็เลยเอาต้นไม้ที่อยู่รอบๆตัวบ้านอะเอามาใส่ข้างในบ้านด้วย เพื่อให้มันดูไปในทิศทางเดียวกัน บ้านหลังนี้ค่อนข้างตกแต่ง landscape ยากนะ เพราะว่า เรารู้สึกว่าใส่อะไรไปแล้วมันก็ <laughs> มันดูแย่งซีนบ้านไปหมดเลยอะ คือด้วยความที่บ้านมันเป็นสีขาวอะค่ะ เราใส่ดอกไม้ที่มันสีเยอะๆเข้าไปอะไรเงี้ย มันก็ดูแบบดูเด่นดูโดดเกินบ้านอะและไอ้ต้นไม้ต้นใหญ่ที่ทุกคนเห็นด้านซ้ายที่เราใส่ไปอันนั้นเป็นปัญหามาก คือเราไม่รู้ว่าเราจะใส่สีอะไรดี แต่สุดท้ายเราคิดว่าเราก็น่าจะเลือกสีแดงเหมือนเดิมนะ นั่นแหละ ก็ออกมาบ้านหลังนี้เป็นที่น่าประทับใจ ก็เป็นตามที่เราคาดหวังเอาไว้ว่าจะให้มันเป็น เราก็ไม่ลืมที่จะ เอ่อ เพ้นหญ้าอะไรเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าไอตัวด้านนอกของบ้านข้างใต้ต้นไม้ก็มีหญ้าเหมือนกัน เราก็เลยลอกเลียนแบบมานิดหน่อยด้วยการใส่หญ้าเข้าไปด้วย เพื่อให้มันดูเข้ากับ environment รอบๆของบ้านมากยิ่งขึ้น เป็นไงคะ ชอบกันไหมบ้านหลังนี้ เอ่อ ถ้าทุกคนชอบบ้านหลังนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียดีๆอะไรในการสร้างบ้านก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมาได้เลย สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย